CHEVROLET CRUZE นะครับ รถ CHEVROLET CRUZE นะครับ ปัญหาไฟ engine โชว์นะครับ ไฟ engine โชว์ตลอดเวลาไฟ engine โชว์นะครับ CHEVROLET CRUZE โค้ดที่เจอนะครับ P0463 นะครับ Fuel Level Sensor A Circuit High นะครับ สาเหตุที่ไฟ engine โชว์นะครับ ไฟ engine โชว์เกิดจากหนูกัดสายไฟนะครับ หนูกัดสายไฟตรงบริเวณใต้แบตเตอรี่นี้นะครับ ข้างล่างนู้นนะครับ จะเห็นรอยหนูทำรังอยู่นะครับ ข้างล่างนะครับ รอยหนูทำรังแล้วกัดสายไฟขาดเห็นทองแดงนะครับ อันนี้ใครที่ซื้อรถมาจอดตามบ้านตามสวนนะครับ ให้ระวังหน่อยนะครับ หนูเข้าไปกัดสายไฟเนี่ยเรื่องใหญ่มากนะครับ ถ้ากัดขาดเส้นเดียวสองเส้นก็เพราะว่านะครับ แต่ถ้าขาดเยอะๆหรือไม่ก็ถ้าขาดตรง ECM เนี่ยครับ เปลี่ยนสายไฟทีเนี่ยแพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อรถมาจอดระวังด้วยนะครับ อย่าให้หนูเข้านะครับ ไม่งั้นจะเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ถ้ามันได้กัดสายไฟนะครับ